โอ้โห นึกว่าเป็นวิน
เนาะเขายังไหว
โอ้โห แผ่นดินไหว โยกโยก โอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นวิน นึกว่าเป็นวิน โอ้โห โอ้โหโยกเยกโยกเยก นึกว่าตัว นึกว่าตัวเองเป็นอะไร
เนี่ยชอบใส่ของเยอะมากมันหนักมาก
โอ้โห
ไปล่วงกันเอง
ออกมาแล้ว จะไปไหนไม่ได้ของมา
แล้วกี่คนแล้วคนต่อ ดูนี่โยกแบบนี่ พี่หายคนตายเรียกแล้ว
ลูกหรือเปล่า
พี่ต้องหามานี่แล้ว
ถึงบางซื่อป่ะพี่หนาวเลยโอ้ลืมไม่หนาวเลย
ไม่มี
เอาอะไร
ฉันรอไปแล้วมั้ง
ออกมาหมดแล้วค่ะ เอาอะไร
แรงมากอ่ะ
เรียกใครอ่ะตองจะเรียกใคร
มันเรียกใครได้ตรงนี้มันต้องนิ่งนะ
ไม่เย็นใจเย็นเย็นสูง เย็นถล่มเหรอ หล่นมานั่ง
ทั้ง
ตึกเลย
สร้างมาสามปี ทำให้หนึ่งนาที
ใจเย็นอายุ
แล้วกี่คนแล้วคนก่อสร้างอยู่